จากบ้านแม่สามแลบครับถ้าเราจะไปเที่ยว โรงพักเก่าบ้านท่าตาฝั่งนะครับต้องขับขึ้นเหนือจากบ้านแม่สามแลบขึ้นไปสิบแปดกิโลครับ เส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางท่องเที่ยว ที่สามารถที่จะไปกอเซโลได้นะครับ พูดง่ายๆถ้าท่านมาจากแม่เสลียงนะครับท่านแวะที่บ้านแม่สามแลบซึ่งถ้าใครมา ขึ้นทางแม่เสลียงเนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่ายังไงก็ต้องผ่านบ้านแม่สามแลบ ถ้าบ้านแม่สามแลบนะครับขับขึ้นเหนือเลียบแม่น้ำสารวินขึ้นไปก็จะมีไฮไลท์ของเส้นทาง สี่คูณสี่ นะครับ สิบแปด กิโลเลียบแม่น้ำสารวินขึ้นไปนะครับ ชมโรงพักเก่าหรือสถานีตำรวจเก่าท่าตาฝั่งนะครับสร้างโดย นะครับพันธมิตรนะฝรั่งเขาเขียนไว้นะว่าสร้างเมื่อพศสอง สี่สี่สี่นะครับถ้าหักลบ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับ เส้นทางในการเดินทางนะครับเมื่อท่องเที่ยวชมบ้านสามแลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะไปบ้านท่าตาฝั่งขับขึ้นเหนือเลียบแม่น้ำสารวินขึ้นไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ นะครับโดยเฉลี่ยนะครับหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วแต่ขับช้าขับเร็วนะครับถ้าขับ เร็วหน่อยก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงหรือไม่เกินชั่วโมงเนี่ยก็ถึงนะครับเส้นทางเป็นทางดินทางลูกรังนะครับขึ้นเขาลงเขาไม่ได้ชันอะไรมากนะครับแต่ค่อนข้างที่จะเลียบเหวบางช่วงช่วงโค้งท่อน้ำนะครับอาจจะมีแคบต้องกะล้อหน้าล้อท้ายให้ดีนะครับถ้าล้อหน้าผ่านล้อหน้าท้ายตกแอกก็ อาจจะเป็นเรื่องได้นะครับถนนเส้นนี้ ปกติชาวบ้านใช้ไม่มากนักนะครับชาวบ้านท่าตาฝั่ง มาบ้านแม่สามแลบเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับเขาจะใช้เรือนะครับเรือล่องจากท่าตาฝั่งลงมานะครับประมาณสิบกว่ากิโลมาที่บ้านสามแลบเมื่อซื้อข้าวซื้อของที่บ้านสามแลบเสร็จก็จะขับขึ้นไปต่อ นะครับไปที่บ้านท่าตาฝั่ง ถามว่าแล้วเราจะไปเที่ยวอะไรนะครับ มันเหมือนกอเซโลหรอมันมีวิวดีหรอนะครับมันไม่มันไม่ได้มีวิวดีเหมือนกับกอเซโลอะไรอย่างนั้นนะครับนะไปเที่ยวก็คือสถานที่ท่องเที่ยวนี้นะครับเราจะไปเที่ยวโรงพักเก่า นะครับประวัติร้อยกว่าปีนะฮะโรงพักที่ทำด้วยไม้สร้างโดยสมัยพันธมิตรนะครับ ไปดูนะความเก่าแก่นะไปดูถึงก็ ลองค้นดูประวัติ Google เอาแล้วกันนะครับมันก็จะหลอนๆหน่อยนะครับมีภาพอะไรต่างๆหลอนๆมีความเป็นอาถรรพ์นะครับอะไรต่างๆนะครับสยุมสยุมหน่อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่ขับ offroad ก็ชอบนะครับชอบไปท่องเที่ยวชอบไปพิชิตนะครับเนื่องจากเส้นทางที่ไปเป็นเส้นทางลักษณะของทางดิน สี่คูณสี่ แน่นอนแล้วครับถ้าทางเป็นทางดิน สี่คูณสี่ คนที่ขับ โฟร์ Wheel Adventure ก็อยากไปกัน นะครับถ้าเป็นทางลาดยางรถเก๋งก็เสน่ห์ของคนที่ขับ Adventure ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ ขับแบบทางดินเข้าไปในช่วงที่ไปนี่ครับถึงไปนี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกห้าฝนตกพอดีนะครับฝนตกก็ทำให้ทางไม่ค่อยมีฝุ่น ขับขึ้นเหนือจากนะครับบ้านแม่สามแลบขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ผ่านหมู่บ้านนะครับบ้านแม่สามแลบนี้ถ้าพูดกันตรงๆเลยนะครับคุยกับชาวบ้านนี่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะไม่ค่อยได้ใช้ภาษาไทยกันเท่าไหร่นะครับบางที นะฮะพูดคุยเอาเราก็ใช้ภาษาไม้ภาษามือกันเข้าไปนะครับผมก็ไปทีไรก็ไปอุดหนุนนะครับคำว่าไปทีไรนี่คือผมก็ไป สามครั้งแล้วนะครับนะครั้งนี้ก็ครั้งที่สามนะครับที่ที่ไปนะครับก็ไปอุดหนุนปลาทูตัวเล็กนะครับ ครึ่งโลห้าสิบบาทโลนึงก็เก้าสิบบาทนะครับอร่อยนะครับมาทอดกินกับข้าวต้มนะครับเค็มๆนะปลาก็มีน้ำมีนวลนะครับตัวประมาณสัก นิ้วก้อยเราเนี่ยประมาณนี้นะครับ เป็นปลาทูตัวเล็กผมก็ไม่เคยเห็นนะปลาทูตัวเล็กปกติปลาทูก็จะอยู่ในเข่งเนาะตัวใหญ่ๆอันนี้เป็นปลาทูเล็กเอาไว้กินข้าวต้มอะไรประมาณนี้นะครับ เส้นทางขับเข้าไปนะครับทางก็ค่อนข้างที่จะ แคบนิดนึงนะครับช่วงแรกก็เป็นช่วงที่ผ่านหมู่บ้านนะฮะ ผ่านหมู่บ้านพอพ้นหมู่บ้านไปเสร็จคราวนี้ก็จะเป็นเส้นทางป่าล้วนๆนะครับ เส้นทางไปบ้านตาฝั่งนะครับหรือโรงพักนะครับบ้านท่าตาฝั่งเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปจากอำเภอแม่เสลียงได้เลยนะครับถ้าออกจากอำเภอแม่เสลียงเนี่ยนะครับก็ให้มุ่งหน้าที่ ลองวาด จี พี เอส ก็ได้ครับเดี๋ยวนี้ Google สบายนะครับพิมพ์คำว่าที่ว่าการอำเภอแม่เสลียงเลยครับแล้วก็พิมพ์ปลายทางว่าโรงพักเก่านะครับสถานีตำรวจท่าตาฝั่งแค่นี้มันก็วาดให้แล้วครับนะครับเส้นทางที่มันวาดให้เนี่ยก็ประมาณนะครับช่วงแรกขับมาสามสิบเกือบสี่สิบนะครับสี่สิบกิโล นะ ใช้ระยะทางนะครับสี่สิบกิโลในป่านะครับมันประเมินไว้ประมาณ Google นะชั่วโมงนะครับสิบสามนาทีก็ต้องผ่านอุทยานแห่งชาติสารวินนะครับ ลองดูครับเส้นทางนี้สามารถที่จะสามารถวิ่งนะครับแล้วไปถึง สถานีตำรวจท่าตาฝั่งหรือหมู่บ้านท่าตาฝั่งละแวกนั้นได้แล้วก็ขับลงมาก็จะได้ไม่ต้องย้อนไปย้อนมานะครับแต่ในคลิปนี้เป็นเส้นทางที่ผมไป เป็นเส้นทางขับขึ้นนะครับจากบ้านแม่สามแลบขับขึ้นไปสถานีตำรวจเก่าท่าตาฝั่งนี่มีระยะทางทั้งหมด สิบแปดกิโลไปกลับทางเดิมก็สามสิบ หกกิโลนะครับ ถ้าไปกันหลายคันนะครับก็ใช้เวลาอยู่นะครับบวกลบแล้วก็น่าจะมีประมาณของผมไปนี่ประมาณเจ็ดคันนะครับก็ ขับไม่เร็วกันเท่าไหร่นะครับก็ใช้เวลาถึงประมาณสามชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับก่อนจะได้ขึ้นกอเซโลออกจากโรงพักท่าตาฝั่งก่อนจะได้จอนะครับกับแม่สามแลบอีกทีนึงโอ้โหก่อนจะขึ้นกอเซโลก็สี่โมงเย็นนะฮะก็เป็นทริปที่ผมเจอฝนที่กอเซโลวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกห้าพอดี เส้นทางจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับช่วงแรกอยู่ประมาณสักสิบเจ็ดกิโลเนี่ยนะครับวิ่งนะครับเลียบแม่น้ำสารวินไปแล้วจนจะต้องไปผ่านลำคลองลำคลองหนึ่งนะครับ ชื่อว่าคลองแม่ปอนะครับคลองนี้นะครับก็จะมีลำน้ำไหลไปรวมนะครับปลายทางที่สารวินนะฮะ ซึ่งเป็นแม่น้ำสารวินนี่เป็นแม่น้ำที่กั้นระหว่างไทยกับเมียนมา ยาวไปถึงนู่นเลยครับศพเมยนะครับ
น้ำไหลน้ำท่วมจอดพักเบรกกินน้ำร้อน
เส้นทางนะครับก็ต้องบังคับผ่านคลองแม่ปอแห่งนี้นะครับ เรียกว่าขับมาประมาณเจ็ดกิโลก็ต้องเจอลำคลองแม่ปอแห่งนี้คราวนี้ถ้าจะไปท่าตาฝั่งเส้นทางนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับลำน้ำ ของคลองแม่ปอแห่งนี้ว่าจะมีลำน้ำสูงน้ำหลากนะครับถ้าในหน้าฝนน้ำเยอะก็อาจจะข้ามไม่ได้ นะฮะแต่ถ้าในหน้าแล้งแบบนี้เดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับน้ำใสๆสามารถที่จะนำรถลุยเข้าไปได้สบายนะครับ นี่ก็ เจอมอเตอร์ไซค์วิบากนะครับบุกเดียวเลยนะครับมาจากจังหวัดตรังนะครับในหัวจากตรังนะครับมาเที่ยวนะครับขับมาคันเดียวคนเดียวซะด้วยนะครับก็เรียกว่ามีเต็นท์ค่ำไหนนอนนั้นนอนนั่นนะครับแหมเรียกว่าลุยจริงๆนะครับอ่ะเราเดินทางกันไปต่อครับ เหลือระยะทางอีกสิบเอ็ดกิโลนะครับสิบเอ็ดกิโลถึงสถานีท่าตาฝั่งเส้นทางก็ขึ้นเขาลงเขาโค้งซ้ายโค้งขวานะครับ ผิวพื้นที่พื้นดินนะครับเป็นหินลูกรังนะครับไม่ลื่นเท่าไหร่จะมีลื่นก็แค่บางช่วงเท่านั้นแต่ช่วงที่วิกฤตก็คือพวกโค้งโค้งท่อน้ำนะครับอะไรแบบนี้นะครับที่เป็นโค้งหักฉากแล้วมีน้ำช่ำๆมันอาจจะแคบบางคนกะไม่ดีล้อหน้าผ่านล้อหลังซ้ายอาจจะตกในช่วงขาไปนะครับในขากลับก็ล้อหลังขวาตกอะไรแบบนี้นะครับต้องดูให้ดี นะ ฮะชมคลิปเส้นทางนะครับไปถึงสถานีนะครับตำรวจนะครับภูธรโรงพักเก่า ที่ฝรั่งมังค่าเขาเขียนเลยนะเขียนเลยฝรั่งมังค่าสร้างไว้ให้เขียนมังค่าด้วยนะผมไม่ได้พูดเล่นนะนะครับเขาเขียนเลยฝรั่งมังค่านะพันธมิตรสร้างไว้ให้นะประมาณนี้เลยนะครับชมเส้นทางกันครับ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose
เวลาท่องเที่ยวในป่าอย่างนี้นะครับ สายตาผมก็ชอบดูฝนดูเมฆนะครับแหมเมฆมันดำๆนี่ครึ้มๆมา ถ้าเมฆมานะครับ ผมก็จะดูเส้นทางว่าเส้นทางนั้นเป็นยังไง พื้นผิวเป็นยังไง เป็นดินเหนียว เป็นดินนะครับ แบบลูกรังเรียบเหวหรือเปล่านะครับ ประเมินขาไปแล้วก็ต้องประเมินขากลับนะครับ ว่ามันจะทันท่วงทีไหมในการออกมาขากลับ เพราะปลายทางเราจะเป็นกอเซโลอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ถึงแล้วครับนี่ครับ โรงพักเก่า ท่าตาฝั่ง
อนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเลยนะครับ
ร้อยยี่สิบสองปี
บกทานข้าวด้วยกันค่ะ นี่ไงบกที่แบบบอกว่าทำมาอีปะที่บอก
ตอนนี้มาทานข้าวที่โรงพักเก่านะครับท่าตาฝั่งนะครับ
ข้าว
บรรยากาศนะครับกินข้าวนะครับ เป็นไงครับพี่จรวย เส้นทาง กินหลังโรงพักร้อยปีเลยนะครับ
อร่อยมาก อร่อยมาก
<laughs>
ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
ได้บรรยากาศหนึ่งนะครับ กินฝั่งไทยชมฝั่งพม่านะครับ เดี๋ยวกาแฟร้อนหลังรถนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศเมียนมานะครับ มาจนสุดปลายทาง นี่คือโรงพักเก่านะครับ สภอ นะสถานีตำรวจภูธรท่าตาฝั่งครับ อ้าวของญี่ปุ่นมาถึงนี่เลย
ครับ import มาเลย
import มาเลยแล้วน้ำร้อนน่ะ
เป็นถ้วยร้อนครับใช้น้ำเปล่าเติม
อ๋อ อะไรกันครับ
มีเตา เตาเตามันเสีย
สถานีตำรวจภูธรท่าตาฝั่งครับ วันนี้เจ็ดคัน มาถึงเรียบร้อยเป็นเวลาบ่ายโมง สิบนาทีนะครับ พักทานข้าวเที่ยงกัน เราเดินมาชมนะครับสถานีตำรวจภูธร ท่าตาฝั่งนะครับ นี่ครับ โต๊ะแจ้งความเสมียนตอบโต้โอ้โหคำนะ ตอบโต้ห้องขังนี่ห้องขัง อันนี้ ห้องขัง ประวัติความเป็นมา แต่เดิมเรียกโรงพักท่าตาฝั่ง
ฝรั่งสร้างให้
อ๋อ ทำการก่อสร้างสองสี่สี่สี่ สองตองสี่ โดยชาติตะวันตกพันธมิตร สมัยนั้นเรียกว่าฝรั่ง เป็นผู้สร้างให้นะครับ
เป็นห้องขังที่วิวดีที่สุดในโลก
รายชื่อหัวหน้าสถานีตำรวจนะครับ ยศที่มา ประจำการก็จะมีสิบตำรวจตรี จ่า สิบตำรวจจ่าสิบตรี มีร้อยด้วยนะร้อยตำรวจตรี อ่ะต่อมารายการนะครับ รายการ หมอเสงพาทัวร์ อ่าหมอเสง หมอเสงคุณหมอเสงจะลงห้องใต้ดินนะครับ
เป็นไงวะ
โอ้กำแพงนี้นะครับเป็นไม้เป็นท่อนเลยนะครับนี่ครับ ลูกปืนยิงไม่ทะลุแน่นอนนะครับ โอ้ไม้เป็นเรียกว่าท่อนดีกว่านะครับไม่เรียกแผ่นแล้วเนี่ยยาวหนาขนาดนี้ ไว้อย่างนี้นะครับ น่าจะเอาปืนยาวครับใส่เข้าไปยิงปังปัง ความปลอดภัยใช่ไหม ถึงต้องสร้างอยู่นี้ มีอะไร
ไม้อย่างดีเลยนะ
มีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรมืดมืด
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.